ผลไม้ที่มีสีแดงมีอะไรบ้างคะ
แอปเปิ้ล องุ่น เชอร์รี่ สตรอเบอรี่
เกินค่ะ เกินแล้วสาม
อ๋อชะลอด
ตายแล้ว
คุณหมอคะ เครื่องดื่มที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างคะ
นมครับ กาแฟครับ แอลกอฮอล์ครับ
คือต้องพูดสิ่งที่ผิดเหรอ
ต้องพูดสิ่งที่ถูกค่ะ เครื่องดื่มที่มีประโยชน์
ทางใจ
เมนูที่มีไข่ค่ะ
ไข่เจียว ไข่ข้น ไข่ดาว
อาหารที่จะไม่มีวันกินค่ะ
ปลาโลมาครับ จระเข้ปลาวาฬ
โอเค ก่อนออกจากบ้านทำอะไรบ้างคะ
กินข้าวล้างหน้าแปรงฟัน
พฤติกรรมที่ทำแล้วสิวขึ้นค่ะ
กินของหวานนอนดึกความเครียด
วิธีดูแลผิวหน้าค่ะ
ล้างหน้าให้สะอาด ทาครีม เอาหน้าจุ่มถังน้ำแข็ง
ถ้าต้องเลือกเติมความสวยควรทำอะไรบ้างคะ
มาที่ FioraClinic ครับ เลือกหมอที่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดี
อยากได้สาระดีๆ ความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับการดูแลผิว มาพบกับคุณหมอเพชรได้ที่ PrimeCast ปันปันนะคะ
Life Expo งานมหกรรมสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ที่รวบรวมคนรักสุขภาพกว่าหมื่นชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นแบรนด์สุขภาพ ฟิตเนส wellness สกินแคร์หรือเทคโนโลยีสุขภาพ นี่คืองานที่จะสร้างการเติบโตทางธุรกิจ และโอกาสที่จะได้เจอลูกค้าแบบตัวต่อตัว สนใจร่วมออกบูธหรือเป็นสปอนเซอร์ ติดต่อ